สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูฝ้ายอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยมนุษย์แล้วนั้น คุณครูฝ้ายก็มีกิจกรรมการปั้นดินน้ำมันมาสอนเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเรียนปั้นดินน้ำมันกับคุณครูฝ้ายกันเลยค่ะ
ดินน้ำมัน สีเนื้อ สีน้ำตาล สีเหลือง ปั้นเป็นวงกลมเป็นตัวลิงนะคะ ปั้นกลมๆเลยค่ะ ปั้นเป็นตัวฐานลิงนะคะเด็กๆ อ่า เสร็จแล้วเราจะมาปั้นท้องแบนบี้แบนๆนะคะ แปะไปที่ท้องของเจ้าลิงเลยค่ะ ต่อไปเราจะทำแขนและขาของเจ้าลิงนะคะเด็กๆ อ่า แขนสองข้าง เสร็จแล้วเราก็ใส่เท้าและมือของเจ้าลิงด้วยค่ะ ทำให้ครบนะคะ เสร็จแล้วทำขาค่ะ ได้ขาสองข้างแล้ว ใส่เท้าให้เจ้าลิงกันเลยค่ะ อ่า ได้ชิ้นส่วนเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาปั้นส่วนหัวกันค่ะ ปั้นกลมๆเหมือนเดิมเลย อ่า ถ้าเสร็จแล้ว เราก็มาทำหูของน้องลิงกันค่ะ กลมๆแล้วก็บี้แบนๆนะคะ ใส่ตรงกลางตัวสีส้มด้วยค่ะ อ่า บี้แบนๆเหมือนกันแล้วก็มาแปะเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปั้นใบหน้ากัน ปั้นกลมๆเสร็จแล้วก็บี้แบนๆ ส่วนตรงนี้เราจะทำเป็นเหมือนหัวใจนะคะเด็กๆ กดตรงกลางลงไปให้มันเหมือนหัวใจนะคะ อ่า ได้หัวใจแล้ว แปะลงไปเลยค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราจะทำอีกชั้นนะคะ ปั้นเป็นวงรีเลยค่ะ แบนๆนะคะ แล้วก็แปะลงไปเลย เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะใส่ตาสองข้าง เสร็จแล้วใส่จมูกกันค่ะ อ่า ต่อไปเราจะทำแววตานะคะ ใช้สีขาวเล็กๆนะคะ อ่า มีเหลือนิดนึง ต่อไปใส่ปากนะคะ เราจะให้น้องลิงของเรายิ้มนะคะ ต่อไปใส่หูที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ สองข้าง เสร็จแล้ว ต่อไปใส่ผมให้หล่อๆเลยค่ะ หลังจากนั้น นำส่วนประกอบต่างๆของร่างกายมาติดกันเลยค่ะเด็กๆ อ่า อย่าลืมใส่หางด้วยนะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาเติมแก้มแดงๆให้น้องด้วยค่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาทำกล้วยให้เจ้าลิงด้วยนะคะ โดยใช้ดินน้ำมันสีเหลืองแล้วก็สีครีมค่ะ เย้ เสร็จแล้วเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย